ให้ดูให้ช็อปเยอะขนาดนี้ครับผมก็รู้สึกว่าเป็น โชคดีของนักกีฬาหลายๆคนครับในยุคสมัยนี้ครับ
เห็นล่าสุดเราก็เพิ่งไปช็อปมาก่อน
เมื่อวานใช่เมื่อวานก็ไปหาแบบว่าคือเวลาแข่งเราก็ต้องมีธีมมีอุปกรณ์ที่ต้องใส่เหมือนกันทั้งทีมอะไรเงี้ยก็เลยต้องไปหาอุปกรณ์เพิ่มครับอ c เซสซอรีต่างๆก็ได้เป็นพวกแบบ
เราได้อะไรมาบ้าง
เสื้อรัดกล้ามเนื้อมาครับผม
แล้วเป็นไงคะกับสาขาใหม่เราไปเดินทัวร์มีไปตีกอล์ฟด้วย
โหแต่จริงๆมีกว้างกว่านี้นะแต่ที่เดินทัวร์นี้คือแบบว่าไปแต่ละประจำโซนเฉยๆครับผมจริงๆแบบสาขานี้คือใหญ่มากครับผม
เราไปตีกอล์ฟชอบไหมคะ
ชอบครับจริงๆตีเคยตีรอบหนึ่งนะครับผมแต่ก็ยังไม่เก่งครับผมแต่เดี๋ยวหาเวลาว่างไปตีเพิ่มดีกว่าอยากตีเหมือนกัน
งั้นฝากเชิญชวนแฟนๆหน่อยว่าแบบเออเนี่ยมีสาขาใหม่มีที่เปิดมาแล้วอะไร
โอเคครับผมก็ซูเปอร์สปอร์ตนะครับผมสาขาที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับผมก็เป็นช็อปที่รวมทุกแบรนด์ชั้นนำนะครับผมคืออุปกรณ์กีฬาเยอะมากครับผมก็ใครที่สนใจก็มาช้อปปิ้งกันได้นะครับ
จบงานนี้พูดถึงงานตัวเองบ้างเป็นไงคะเห็นว่ามีวันนี้จะมีปล่อย
ครับผม
MV เพลง
ใช่ครับตอน6 โมงเย็นนะครับผมก็เป็นชื่อเพลงว่าทุกวันเวลาครับผม
เพลงเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะแบบว่าแบบ spoil เล่าให้
อ๋อก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์แล้วก็ความทรงจำต่างๆที่ผ่านอะไรด้วยกันมาครับผม
เรา
กับใครคะกับใคร
กับน้องปิงครับผม
อ่า เป็นไงคะการทำงานในการไปถ่าย MV มาเป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับผมก็เป็นจริงๆ MV นี้ถ่ายเสร็จประมาณเดือนสองเดือนละมั้งประมาณนั้นครับผมก็ วันนี้ก็จะได้ดูกันแล้วครับ
อันนี้คือถือว่าเป็นแบบของขวัญให้แฟนๆใช่ไหมแบบก่อนสิ้นปี
อ๋อก็ต้องไปดู MV ก่อนครับว่า MV จะออกมาเป็นแนวไหนนะครับ
เศร้าหรือเปล่าขมหรือเปล่ายังไง
<laughs> ใช่ครับก็ต้องรอดูครับผมว่าเป็นยังไงครับ
ตอนกี่โมงเหรอ
อะไรนะครับอ๋อ 6 โมงเย็นนี้ครับ
ตอนกี่โมงตอนกี่โมงอ่าโอเค
อ๋อติดงานนะครับ6 โมงก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน <laughs> อ๋อก็ จะหวานก็ได้ครับผมได้หมดเลย ไปได้ทุกแนวเลย
นอกจาก MV แล้วเราก็ยังมีถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังใช่ไหมพี่วันมา
อ่าถ่ายหนังอยู่ครับช่วงนี้ก็
เป็นไงบ้างคะ
เพิ่งเริ่มถ่ายครับก็รู้สึกว่าสนุกดีครับแล้วก็จริงๆเป็นคิวแรกอยู่ก็ยังแบบว่าหา ประสบการณ์หรือว่าหา character ตัวเองยังไม่เจอครับผมก็เดี๋ยวพยายามไปเรื่อยครับ
มีเวิร์กช็อปมีอะไรบ้างไหมก่อนที่จะ
มีครับมีเวิร์กช็อปมี ครูมาสอน acting ด้วยครับผมแล้วก็ จริงๆเป็น ตัวละครที่แอบจะไกลตัวหน่อยครับผมก็เลยแบบว่าต้อง หนักนิดนึงเรื่องนี้
เห็นบอกว่าเราอ่ะกลัวผีมากทำไมถึงรับเล่นหนังผี
อ๋อก็อยากเล่นอยู่แล้วครับจริงๆแต่กลัวไหมก็กลัวครับแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่กลัวแต่เจอก็กลัว
เราถ้าเจอในกล่องอะ
เจอในกองก็ไม่น่ากลัวครับแต่ถ้าคนเดียวแล้วเจออะกลัว
ไม่เหมือนว่าถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วแบบเจอตอนระหว่างแบบอยู่ในกองอะไรเงี้ย
ครับผม อ๋อถ้าอยู่คนเดียวก็วิ่งครับ วิ่งแน่นอน
เราจะมีแบบพกอะไรไปแบบเราว่าไปอยู่ในกองไหม
ก็ขนมแล้วกันของกิน
ขนมกันผีได้เหรอ
ก็ไม่รู้ว่ากินไว้ก่อนผม
เห็นมีแฟนคลับต้องลงมี12 12ของครบรอบ2 ปี
อ๋อใช่ครับผมครบรอบ Area 86ครับ
ยังไงคะแบบว่า
ก็จะจัดให้แบบว่าเป็น แทนความขอบคุณที่ช่วยกัน support แล้วก็ติดตามมาตลอดระยะ2ปีครับผม
เราต้องอวยพรแฟนๆแล้วไหม
ตอนนี้เหรอฮะอ๋อก็ ยังไม่ถึงไง <laughs> เดี๋ยวอวยพรเลยก็ได้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ support มาตลอดครับในระยะเวลา2ปีนี้ครับผมขอบคุณที่ผ่านอะไรด้วยกันมานะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ไม่เราแฟนแฟนแฟนๆจะกดเมื่อไหร่นะ
วันที่ 5ลงฟอร์ม
เขาจะกดฟอร์มแล้วแฟนๆเขาอยากลงไปหาเราเขาจะลงทันไหมเราอวยพรให้แฟนกดทันหน่อยสิ
ครับผม ครับผมก็ขอให้ทุกคนที่ตั้งใจมาจริงๆนะครับผมก็ขอให้ กดทันนะครับ
คือมันทุกคนเข้าได้แต่แค่ มันจะมีของคนแรกๆจะมีของให้
อ๋อโอเคครับคือจริงๆไม่ได้จำกัดนะครับผมว่าจะเข้างานได้กี่คนครับจริงๆเข้าได้
เอาอีก
คือไม่จำกัดจำนวนครับผมแต่แค่ของที่เราจะให้ทุกคนอาจจะแบบมีจำกัดครับผมเพราะเรายังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดครับผม
อ่ะพูดถึงงาน M Choice บัตรแบบ
M Day M Fan Day Mchoice Fan Day โอเคครับ Mchoice Fan Day ก็ บัตรโซเอาครับผมโซเอาไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาหามาให้กำลังใจ เด็กๆในค่ายนะครับพี่ๆเด็กๆในค่าย
แล้วตอนนี้เราเตรียมตัวถึงขั้นไหนแล้วแบบโชว์ของคู่เราของมีเดี่ยวมีคู่มีอะไร
อ๋อก็กำลังฝึกซ้อมกันอยู่ครับผม
spoil ได้ไหมคะ
ก็น่าจะเป็นโชว์ที่ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบโชว์กันครับของแต่ละคนที่เตรียมมาให้ทุกคนครับ
แฟนๆจะเคยเห็นโชว์นี้มาก่อนหรือเปล่า
อ๋อน่าจะยังไม่เคยครับเพราะพี่ก้องไม่ให้โชว์ซ้ำครับ
แฟนๆคาดหวังอะไรได้บ้างกับโชว์แบบว่าโชว์มันจะพิเศษขนาดไหนจะแบบ
ก็ไม่ได้คาดหวังครับผมอยากให้ทุกคนมา enjoy กันสนุกกันครับผม
โอเค
ครับผม
แล้วสุดท้ายฝากผลงานฝากถึงอะไรต่างๆของเราหน่อย
ครับผมก็ ฝาก ผลงานอะไรอ่ะ
นะก็เดี๋ยวจะมีไปสิงคโปร์
อ๋อใช่ใช่ครับผมเดี๋ยวจะมีไปสิงคโปร์นะครับผมแล้วก็ มี Mchoice Fan Day ครับผมก็รอติดตามนะครับผม
ไปกับใครอ่ะ
สิงคโปร์เหรอครับสิงคโปร์ไปกับปิงครับผมไปกับปิงครับแต่ปิงมีงานก่อนวันแรกผมมีงานอีกวันหนึ่ง
ต้องไปเที่ยวอะไรกันด้วยไหมอ่ะ
ผมไม่น่าออกไปไหนครับผมอยู่ห้องอยู่แล้ว <laughs> ไม่ค่อยไปไหนอยู่แล้วครับ
ทำงานอย่างเดียวจริง
ใช่ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วย
โอเคครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
สุดท้ายอวยพรปีใหม่เลยค่ะ
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนนะครับผมเจอแต่สิ่งดีๆขอให้เป็นปีที่ดีครับผมแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะครับ ขอบคุณครับ
มีอะไรถึงจริงไหมบอก